อ่าสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Digimon Rearise นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดตู้ Agumon Kizuna นะ โอเค วันนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เพชร ก็น่าจะได้สักสาม multi นะครับ สำหรับตู้นี้เหมือนจะไม่ค่อยมีใครเปิดนะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ multi แรกนะครับ มีอะไรไหมโหลดโหลดไหมผีเสื้อสีฟ้านะครับ อืม วงสีแดง ขึ้นลุงไหมครับ ลุง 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 ไม่มีลุงนะ โอ้ แต่มีไอตัวนี้มา ได้หนึ่งลุงนะครับ เม็ดสุดท้ายเลย ผมก็ว่าน่าจะเกลือนะครับ <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครเปิดเลยนะ ใช่ไหม ผมดูในกลุ่มแล้วยังเงียบๆกันอยู่เลย ใน กิลด์ผมก็มีแค่คนเดียวอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เป็นตัวอย่างแล้วกันนะ โอเค ผมจะเป็นผู้เสี่ยงเอง เดี๋ยวผมจะเสี่ยงตายให้ตู้นี้ ทุกคนน่าจะรอโอเมกามอนกันอยู่นะ วันช่วงอาทิตย์หน้านะ ภายในวีคหน้าโอเมกามอนมาแน่นะครับ น่าจะนะ ถึงคิวแล้วแหละ ต้องมาแหละ หรือเกมอาจจะสับขาหลอกนะครับ ถ้าไม่มานะ โอเค มา เรามาลุ้นเม็ดสีลุ้งนี้กันก่อนว่าจะใช่ไหมนะครับ เป็นอะไรเอ่ย มา ไฮอันโดมอนนะ <laughs> มันตีแรกเกลือนะครับ เรียบร้อยไป สองร้อยเพชร ผม ใจจริงผมก็ไม่อยากจะเปิดนะ อืม มา มันตีที่สองต่อเลยนะครับ ผีเสื้อสีแดง อ้าวสิ มา ต้องมาแล้วแหละ วงสีเขียวนะครับ ขึ้นสักลุงไหม ขึ้นสักลุงและแอนิเมชันจบๆไป มา ขอหน่อย แอนิเมชันมา เปลี่ยนสองลุงนะครับ ต้องมาลุ้นอีกเหรอ <laughs> มันไม่ขึ้น ถ้ามันขึ้นลุงเนี่ยจบแล้วนะ อืม ลุ้นยากเลยทีนี้ มาให้ผมไหม มา อันลุงสีแรก เม็ดแรก โอ้โห ไม่ใช่นะครับ โอกาสมันยากมากเลยนะ ที่สีลุงไม่มีออร่ามันจะออกหน้าตู้เนี่ย มา อะไรเอ่ย โอ้โห แมงนะครับ ไม่มา <laughs> มันตีที่สองก็เน่านะครับ ถึงจะมีแอนิเมชันที่ดีนะฮะ อืม เซ็งแล้วนะ เกลือนะครับ มันติดที่สอง ตอนนี้เสียไปแล้ว สี่ร้อย เพชร หามาได้อาทิตย์ละ หกร้อย แต่ก็มาโดนทุกวีคอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับ <laughs> มา มาต่อมันติดสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็จะลากันแล้ว สองร้อย เพชรสุดท้ายนะครับ แล้วก็พอละ เก็บไว้ดัน Battle Park แล้วครับ มา ผีเสื้อสีแดงมา โอเค วงสีแดงด้วย มา หนึ่งลุง หนึ่งลุงไป โอเค หนึ่งลุงนะครับ แอนิเมชันมาจบๆ แอนิเมชัน โอเค โอเมกามอน ผมได้แล้วหน้าตู้ สุดยอดมาก <laughs> เย้ ดีใจแล้วนะ โอเค ไม่เกลือนะครับ หกร้อย เพชรนะ แต่ก็ยังไม่มีซื้อปลั๊กอินอีกนะ เดี๋ยวต้องไปหาตังค์ซื้อปลั๊กอินอีกนะครับ ก็น่าจะฟาร์ม เอส ดี คิว แล้วก็ไปซื้อปลั๊กอินนะครับ แล้วก็เพชรเศษเพชรที่เหลือก็น่าจะเอาติดแค่หนึ่งในสองร้อยก็พอนะครับ มาขึ้นมา โอเคมา ออร่าอย่างนี้ถูกต้องถูกตัวนะครับ ตัวที่เราอยากได้นะครับ อากูมอนนะ เรียบร้อยนะครับ ปิดตู้ไปอย่างสวยงาม <laughs> ลุ้นแทบตาย นึกว่าจะเกลือนะผม เลิกงามยามดีนะครับ สิบเอ็ดโมงนะ มันเป็นเลิกเลิกเลิกที่ผมจะเปิดประจำนะ เลิก สิบเอ็ดโมงตอนนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ปิดตู้นะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวไปปั้นก่อนแล้วมาลองใน Battle Park กันนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ